เอาอีก เอา เฮ้ย เอายังอีกเหรอเว้ยแต่ละมือแต่ละเว้นนี่
อย่าเอิ้นว่าโจร
เออ
อย่าเอิ้นว่าโจร
เออ
ขี้ขโมยกระจอก
แมน
สิบอกให้ฟัง ก็ขอบคุณคุณขี้ขโมยหลายๆ จำไว้เลยร้านใดขี้ขโมยเข้าเครื่องเสียงแสดงว่าร้านนั้นเครื่องเสียงดังดีที่สุดในประเทศไทย
เนี่ยมันได้จังซี่เออ
โจรจึงเข้าไปลัก
เฮ็ดแบบนี้ได้ยังไง
สิบอกให้ฟังมันเหตุแบบนี้ว่ามันไม่ใช่โจรมืออาชีพ
เออ
มันเป็นโจรกระจอก
นั่นแหละฝากถึงโจรบ่นี่
มันเอาไปนั่นน่ะ ของมาใช้บ่ได้
เออ
ของโซ่หน้าร้าน
ของใหม่นี่แหละอาจารย์
เอาของไว้ตี
ปากที่หานิ้วก็สี่ดอกไปได้อาจารย์
สี่ดอก
เอออันยุขั้นขาวนั่นเอาไปเบิดเลยได้อาจารย์
เอา ขั้นขาวที่แบ่งมาข่อยนี่แบ่งมาเครื่องเดียวบ่
แม่นแบ่งมาเครื่องเดียวครับ
ล่ะเอ้ย ขั้นเป็นตัวไปแล้วตัวติดตั้งบ่เปลี่ยนก็เอามาคืน
เออ
ไม่อายเอาคนเครื่องไปคนละเครื่องข้าง
ทั้งฟิวทั้งสายทั้งวอยแหลมเอาไปเบิดเลยเด้ออาจารย์เตรียมการฮอดสวิตชิ่งมาเลยเอาไปเบิดสุดเลย
มันเอาไปครบ
เออ
แสดงว่ามันเสียไปเฮ็ดใส่กินปีใหม่
แรกๆนะมันมาลักเอาตู้ก่อน
เอาเป็นอย่างคือบ่ระมัดระวังตอนมาเอาตู้
ตู้ทิมอยู่แล้วเอาทิมไว้หน้าร้านมันเลยมาลักเอาตู้ก่อน หลังจากนั้นมันบ่มีดอกมันเลยมางัดเอาดอกบาด
โอ้ ย เมืองเชียงบาบอบอกกูดอกกองอยู่ที่เจ้งเพ่งละ
เออบักหลายเนาะ
แต่ว่า ผมส่งสืบไปแล้ว
จ้า
โทรหา กองเมือง ผมโทรหากองเมืองว่า บอกเกิน7 มื้อ
โอเคโอ้ยขอบคุณหลายๆเป็นยังบุญยังคุณ
บอกเกิน 7 มื้อเบิ่งแล้วบอกเกิน7 มื้อปึ๊บ เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจน
เวลาเขาได้
หนึ่ง มันใส่เวลาโดนโพด แค่มันงัดข้างหลังน่ะ เห็นบ่ที่มันงัดข้างหลังเข้าไปที่หลังบ่ต้องงัดเพราะว่าปลาน่ะหูดลงมาไปบ่ได้หรอก
เออ เออ
เปิดขึ้นเลยเขาไปเลือกเอา
เออ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าหลังบ้านนี่
เอาสิหายเลยที่นี่
มันเข้าหน้าบ้านเลย
มันเข้าหน้าบ้าน
เออ มันงัดประตูแล้วก็เอาเลยครับ
มันงัดทางหน้าบ่
แม่นแล้วถอยดากรถเขาไปเอาเลยครับ
มันเฮ็ดประหลาดเจ้าของตัวนี้
แม่นครับ
เอา จังไดคันเอาไปแล้วคันติดดังๆก็เปิดลงโซเชียลให้ฟังในเด้อ
เออ
เอามันตึงตึงตึงแต่ว่า
เออ
ลูกชิ้นเขาเจียวเอามาขายมื้อนี้
ยังครับ
น้องใจฮ้อนหูหูแต่เมื่อวานนี่
จังหวะที่ล่ะ
จังว่าบ่โทรมาถามข่าวพอสิมาเอง
โอ้ยได้มักอีหลี สืบโล
ตัวนี้เสือก บ่แม่นสืบ เสือก
เออ โอ
นี่ล่ะ
้
ผมก็เลยเนี่ยกินบ่ได้นอนบ่หลับก็ ขอบคุณผู้กำกับแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเด้อครับให้ติดตามให้พวกผมไว้ๆเนี่ยพอบ่เหลือหยังแล้วว่าเงินค่าน้ำมันสิเติมเมื่อเปิดร้านก็บ่มีตอนนี้นะ
เออ เอ
เบิดใช้กันอีหลีเพราะว่า
อ
ลูกค้าก็มาเฮ็ดก็เงินเราจ่ายแล้วบ่
อะไรครับ
เราจ่ายเงินแล้วบ่
บ่ครับได้อีก3 ขั้นผมครับ
บ่ทันได้จ่ายอีกที่นี่เหลืออีก3คันที่นี่
เดี๋ยว EP 2บาทที่นี่
ครับ
เดี๋ยว EP 2